มอนจี้มาปลุกเหรอหรือมานอนด้วย ฮะ น่าจะมานอนด้วย <laughs> ไม่ได้วันนี้ต้องตื่นเช้า ที่เกาหลีตอนนี้คาเฟ่ก็คือเปิดให้นั่งตามปกติแล้วนะคะแล้วเราก็แบบไม่ได้ไปเท่าไหร่เลยช่วงเนี้ยวันนี้ก็เลยว่าจะไปคาเฟ่ไปถ่ายรูปเล่นกันซะหน่อยแล้วเดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคการโพสท่าถ่ายรูปแบบสาวเกาหลีด้วยนะคะที่เขาจะถ่ายแบบไม่ต้องเห็นหน้าคือจริงๆไม่ใช่อะไรนะแค่อยากถ่ายรูปแบบหันข้างหันหลังอวดผมสวยสุขภาพดีของเราเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าตอนนี้หวายรู้สึกว่าผมแบบแข็งแรงขึ้นเยอะไป อย่างที่ทุกคนเห็นจากในคลิปของหวายนะคะคือหวายจะเป็นคนชอบทำสีผมมากจะเปลี่ยนบ่อยนะคะแล้วก็ทั้งหนีบทั้งม้วนโดนความร้อนคือผมมันถูกทำร้ายหนักมากจนอ่อนแอแล้วก็แบบเปราะหักอะค่ะแล้วก็คือผมมันร่วงออกมาเยอะนะแล้วหวายเป็นคนที่แบบผมบางอยู่แล้วอะก็กลัวว่าต่อไปมันจะบางกว่านี้หรือเปล่าคือเราก็พยายามหาวิธีใช่ไหมจนแบบเพื่อนหวายแนะนำมาว่ามันมีแชมพูตัวใหม่นะคือดีอะไรอย่างเงี้ยช่วยเรื่องผมขาดหลุดร่วงเราก็เลยแบบ ให้ส่งมาจากไทยมาที่เกาหลีเลยนะลองใช้ดูก็เลยได้มาใช้ตัวใหม่ของ Dove นะคะ
เป็นตัว Dove Micellar Anti Hair Fall Micellar Calcium Complex ตัวขวดสีม่วงพาสเทลอันนี้นะคะ คือเขาจะช่วยบำรุงให้ผมแข็งแรง โดยเฉพาะในเรื่องของการขาดหลุดร่วงเลย เป็นสูตรที่เหมาะกับคนที่มีปัญหาผมอ่อนแอขาดหลุดร่วงเยอะแบบเรานะ ตัวนี้เขาจะเป็นแชมพูเนื้อใส คือเนื้อเขาจะเบาสบายมากๆ เป็นสูตร micellar นะคะ ซึ่งเจ้า micellar เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาด จะสามารถทำความสะอาดได้แบบล้ำลึกมากกว่า แต่ว่ายังจะอ่อนโยนต่อเส้นผมและหนังศีรษะอยู่นะ อันนี้คือชุดที่เราจะใส่วันนี้นะคะ คาเฟ่ที่เราจะไปมันจะเป็นแบบคลีนๆหน่อย หวายก็เลยจะใส่ชุดสีม่วงพาสเทลนะคะ จะได้ไปตัดกับตัวคาเฟ่แล้วก็จะได้ดูแบบน่ารักน่ารักหน่อย
ตอนนี้ก็คือลงสกินแคร์แล้วก็แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวทำผมกัน ก็คือแบบร่วงน้อยลงมากๆ อย่างอันนี้ก็คือแบบเนี่ยไม่มีร่วงติดลงมาแล้วอะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของแคลเซียมนะคะ เดี๋ยวไปหยิบมาให้ดูก่อน เดี๋ยวไม่รู้ว่าพูดถึงตัวไหน <laughs> อันนี้นะคะก็คือเป็นทั้งแชมพูแล้วก็ครีมนวดหวายจะใช้คู่กันเลยนะคะ คือโดฟตัวเนี้ยเขาจะมีส่วนผสมของแคลเซียมคอมเพล็กซ์ที่จะทำให้ผมของเราแข็งแรงขึ้น และปกติจะได้ยินแต่แบบกินแคลเซียมช่วยแบบเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงช่วยเสริมมวลกระดูกใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยก็คือเขาเอามาใส่ในแชมพูนะคะ เพื่อฟื้นฟูผมที่มันแบบโดนทำร้ายมาอย่างเงี้ยค่ะหลุดร่วงง่ายๆ ให้มันแข็งแรงขึ้น แล้วก็ขาดหลุดร่วงน้อยลง คืออย่างที่บอกว่าที่หวายหวีผมตะเกียมันก็ไม่ได้มีร่วงติดหวีมาเยอะแล้วนะคะ ทำแบบโฆษณาแชมพู <laughs> เนี่ยขนาดทำสีจนแบบผมสีหม่นอย่างเงี้ย ก็ยังดูสุขภาพดีไม่ได้ดูแห้งเสียนะคะ ตอนนี้นะคะแต่งตัวทำผมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปกันเลย
The information society.
อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ วันนี้การถ่ายของเราเราจะเน้นถ่ายแบบไม่เห็นหน้านะ ก็คือจะเป็นมุมที่สาวเกาหลีเขาชอบถ่ายกัน เราจะเน้นชุดสวยๆกับผมสวยๆของเราแทนนะคะ
มาท่าแรกเลยที่หวายทำบ่อยมาก คือเราไม่รู้จะเอามือไปไว้ไหนใช่ไหม ก็เท้าคางไว้แบบนี้นะคะ แล้วทำเป็นหันมองอย่างอื่น
เดี๋ยวตอนนี้เราลองปล่อยผมดูบ้าง คือยังรู้สึกว่าผมสะอาดแล้วก็สบายหัวอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราให้โอปป้าพิสูจน์ โอปป้ายังเหรอเต้ ก็คือผมยังหอมสดชื่นอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยเราสระด้วย Dove Micellar Anti Hair Fall เนื่องจากจะช่วยเรื่องผมขาดหลุดร่วงเนี่ย คือเขาช่วยบำรุงล้ำลึกให้ผมนุ่มชุ่มชื่นสุดๆนะคะ ใช้คู่กับครีมนวดเนี่ย ก็จะรู้เลยว่าผมได้รับการบำรุงเต็มที่ แล้วก็กลับมาสุขภาพดี
แล้วก็ทริคของหวายคือเวลาให้โอปป้าหรือว่าเพื่อนถ่ายรูปให้เนี่ย ก่อนอื่นเราจะเป็นคนถ่ายให้ดูก่อนนะคะ จะได้ให้โอปป้าเห็นภาพว่ามุมที่เราอยากได้เนี่ยเป็นยังไง จากนั้นก็ให้โอปป้ามาถือกล้องที่มุมเดียวกับที่เราถ่ายตะกี้นะ เราลองหา prop มาเล่นด้วยได้นะคะ เช่นหนังสือ เอามาบัง ทำเป็นเปิดอ่าน ทำเผลอๆเหมือนโดนแอบถ่าย อีกอันที่ง่ายเรามาคาเฟ่เนี่ยก็ใช้แก้วกาแฟเป็น prop ซะเลยนะคะทำเป็นถือกินกาแฟเอามาบังหน้าแล้วก็มองเหม่อยังไงก็ได้เลย ถ้าคนอื่นถ่ายให้แล้วไม่ถูกใจสักทีเนี่ยก็ลองตั้งกล้องถ่ายเองได้เลยนะแล้วอีกมือนึงก็แอบถือรีโมทเอาไว้แบบนี้หันข้างลองสะบัดผมไม่ก็ลองเดินแล้วก็ถ่ายรัวๆแบบนี้ดูค่ะภาพที่ออกมาเนี่ยจะดูธรรมชาติเผลอๆเหมือนกับว่าอุ๊ยโดนแอบถ่ายเหมือนว่าหลังกล้องเนี่ยเราไม่ได้พยายามอะไรเลยจริงๆ อีกมุมที่นิยมมากๆในการถ่ายแบบไม่ต้องเห็นหน้าก็คือการถ่ายกับกระจกนะคะเราเอามือถือมาบังหน้าไว้แบบนี้แล้วก็จัดการโพสท่าดีๆได้เลย ต่อไปเรามาโพสท่ายืนกันมั่งนะคะ ถ้าวิวสวยๆ แล้วก็หันหลังไปเลยค่ะ ฉะนั้นอันเนี้ยผมจะต้องดูสุขภาพดีนะ เพราะว่าไม่เห็นหน้า จุดสังเกตในภาพมันจะมาอยู่ที่ผมนะ อีกเคล็ดลับหนึ่งก็คือการกดถ่ายรัวๆไปเลยค่ะ ให้โอป้ากดรัวไปก่อน แต่ลองดูให้เข้ากับจังหวะที่เราขยับตัวหน่อยนะคะ แล้วค่อยมาเลือกภาพสวยๆกันทีหลัง เท่านี้เราก็จะได้ภาพสวยๆไปลง IG กันแล้ว ถ่ายเห็นหน้าจนเบื่อแล้ว หรือว่าบางวันหน้ามันไม่ได้เนี่ย ก็ลองเอาวิธีพวกนี้ไปโพสต์ดูนะคะ แต่ว่าอย่าลืมที่สำคัญผมจะต้องดูแข็งแรง สวยสุขภาพดีถึงจะยิ่งปังนะ